สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลม วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักในเดือนพฤศจิกายนของคุณกันนะคะ ชาวธาตุลมได้แก่ชาวมิถุนตุลกุมนะคะ คนที่ทราบเวลาเกิดเช็คลัคนาแล้ว อยู่มิถุนตุลกุมก็สามารถที่จะดูได้เลยค่ะ ใครที่ไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนก็ใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ ดูตามราศีได้ คนที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่มิถุนตุลกุมก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ เรามาดูกันเลยว่าสถานการณ์ความรักในเดือนพฤศจิกายนนี้ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมจะเป็นเช่นไร ทิศทางความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไร ชึบใบแรก Narcissist someone is too full of themselves พลังงานของคนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล คนที่มีลักษณะนิสัยเอาแต่ใจตัวเองนะคะ แล้วก็หลงตัวเอง อืม คุณอาจจะคบคุยอยู่กับคนที่เขามีความมั่นใจในตัวเองมากมากๆเลยนะคะ แล้วก็บางครั้งบางทีอาจจะมีความเห็นแก่ตัวนะ เห็นแก่ตัวในความสัมพันธ์ ทำให้คุณเหนื่อยใจ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแบกรับความรู้สึกทุกๆอย่างของเขาเอาไว้นะคะ โดยที่เขาอาจจะไม่ได้สนใจว่าคุณรู้สึกอย่างไร คุณเป็นเช่นไร Open up your heart เปิดหัวใจของคุณ และ Air Sign ไพ่ของชาวธาตุลมออกมาเลยนะ เหมือนกับว่าในตอนนี้เนี่ย ชาวธาตุลมกำลังรู้สึกที่อยากจะเปลี่ยนแปลง มีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเข้าใจก็ได้นะคะ เปิดหัวใจให้เข้าใจเขาคนนี้เนี่ยนะ คนที่คุณกำลังดิวอยู่เขาอาจจะมีทรมาบางอย่าง อาจจะมีปมในวัยเด็ก หรืออาจจะเติบโตมากับครอบครัวที่มีความตามใจเขานะคะ นะคะ จนทำบางทีทำให้เขาอาจจะลืมนึกถึงความรู้สึกของคนอื่น หรือเขาอาจจะเติบโตมากับครอบครัวที่ขาดแคลน หรือเป็นคนที่ต้องการความรัก โหยหาความรักความเมตตานะ ไพ่กำลังจะบอกว่าชาวธาตุลมเนี่ย คุณกำลังได้รับบททดสอบนะคะ ที่คุณพบเจอกับความสัมพันธ์นี้อยู่เนี่ย หนึ่งเลยนะคะ ถ้าคุณมีจิตใจที่เข้มแข็ง ถ้าคนที่เป็นคู่กันนะ จริงๆแล้วพลังงาน narcissist เนี่ย ถ้าเขามีความรักนะคะ เป็นพลังงานความรักที่ทุ่มเทนะ เพราะเขารู้วิธีการรักตัวเอง และเขาก็รู้วิธีการปฏิบัติแน่นอนละเมื่อคนที่เขารักเนี่ย แล้วรักอย่างเต็มหัวใจเปิดใจได้แล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลงของพลังงานที่เป็น toxic เนี่ย จริงๆแล้วเขาเป็น loyal heart นะคะ นะ คนที่ไม่เคยรักใครมาก่อนนอกจากตัวเอง หากพลังงานชาวธาตุลมสามารถเปลี่ยนแปลงเนี่ย เปิดหัวใจคนคนนี้ได้ open up your heart ได้นะคะ ก็เป็นรักที่ดีและบริสุทธิ์นะ ที่คุณจะได้จากคนคนนี้แบบที่เขาไม่เคยให้ใครมาก่อนด้วยนะ แล้วก็มีในกรณีที่ชาวธาตุลมอาจจะอยากเปิดหัวใจตัวเองให้ได้รับความรักมากขึ้นนะคะ จากคนคนนี้ก็ได้หรือว่าจากสิ่งอื่นๆรอบตัวนะ หรือการเปลี่ยนโฟกัสนั่นเองนะคะ อาจจะคงความสัมพันธ์นี้ไว้แล้วก็เปลี่ยนโฟกัสจากที่คุณอาจจะถูกเขาควบคุมนะ ความรู้สึกคุณอาจจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น เป็นโฟกัสในเรื่องของตัวของคุณเอง ความสุขของคุณหรือคนในครอบครัวแบบนี้นะคะ ใต้สำรับ let go การเดินทางได้นะคะ การเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเนี่ย ไพ่ใต้ของใต้สำรับ commitment อืม เป็นความสัมพันธ์ที่ชาวธาตุลมกำลังจะได้รับ commitment หรือความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้เลยว่าคุณใช้ความรักที่คุณมีเนี่ย เปลี่ยนแปลงพลังงานของคนที่มีลักษณะเป็น dark side อะค่ะ เป็น shadow ของคุณอะ เป็นเงา เป็นเหมือนกับคนที่ไม่ไม่ค่อยรู้อีโหน่อีเหน่อะไร โตมาแบบเหมือนเด็กน้อยเอาแต่ใจ กลับกลายทำให้เขานั้นเปิดหัวใจกล้าที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่กันเนาะ ไพ่ทาโร่อยากบอกอะไร ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กลางกันก่อน ไม่แน่ใจว่าไพ่ guideline นี้จะสื่อสารกับชาวธาตุลมไปในทิศทางใดนะคะ แต่อยากอ่านให้เป็นในหนทางที่ดีงามเข้าไว้ เพราะว่าคำว่าเปิดใจเนี่ย ก็อาจจะเป็นความรักที่สามารถกระเทาะอัตตาอีโก้ของคนคนนี้นะ บุคคลคนนี้ได้นะคะอ่ะ เรามาดูกัน Hangman ค่ะ โอ้ Tower คุณดูสิคะ ชาวธาตุลมอะไรกัน Tower การจบการพังหรือการสั่นสะเทือนสิ่งที่เกิดขึ้นปุบปับฉับพลันกระทันหัน Hangman การรอคอยคนที่ปล่อยให้รอหรือคนที่ไม่ทำอะไรเลย <laughs> ได้นะคะ ทิ้งให้รอคอยนะ จะอ่านไพ่ทาโร่อิงกับไพ่ที่เปิด guideline มานะคะ Hangman เนี่ย ใช่เลยนะ เป็นพลังงานของ narcissist ได้นะคะ คือคนที่มีความคิดแปลกๆ อืม คนที่ไม่ไม่สนโลกอะนะ คุณอาจจะกำลังดีลกับคนที่เขาเป็น introvert แล้วก็มีความโลกส่วนตัวสูง และเป็น narcissist ด้วยนะคะ โอ้เหนื่อยไหมเนี่ย ชาวธาตุลมนะ Tower Tower สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้นะ เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ หรือสิ้นสุดการรอคอยอย่างนั้นก็ได้ คนที่ทิ้งตัว คนที่ห้อยหัวลงมานี่ คนที่ไม่เคยแคร์อะไร no สน no care ignore ไปซะทุกอย่าง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้นะคะเนี่ยนะ ฟ้าผ่าฟาดลงมาเลยนี่ เห็นไหมคะ พลังงานตึกถล่ม อืม เรามาดูกันนะว่า สถานการณ์ความรักของชาวธาตุลมจะเป็นเช่นไร ในเดือนพฤศจิกายนค่ะ ไพ่ใบแรก High Priestess ตัวตนของชาวธาตุลมเป็นคนที่มีเซนส์ คุณเป็นคนที่มีญาณสัมผัสนะคะ หนึ่งเลยเนี่ย พลังงานไพ่ของราชินีพระจันทร์ คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากนะ เขา เขาคนนั้นของคุณนะคะ นาร์ซิสซิสต์เนี่ย คนคนนี้เนี่ยนะคะ จากที่เคยควบคุมผู้อื่นได้ เป็นพลังงาน manipulation กลับกลายเป็นมาเจอพลังงาน The High Priestess เข้าไป พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลย ไม่รู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรเดาทางคุณไม่ได้ พลังงาน The High Priestess มีเสน่ห์มาก เป็นคนที่ลึกลับ แล้วก็รู้สภาพใจจิตใจของบุคคลคนนั้นด้วย เป็นเหมือนกับคนที่หยั่งรู้นะคะ คุยกับใครแล้วสามารถที่จะบอกได้เลยว่าคนคนนี้เนี่ยเขาคิดอะไรต้องการอะไร หรือคุณสามารถที่จะเข้าถึงหัวใจของผู้อื่นได้ โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องใช้คำพูดหรือการสื่อสารอะไรที่มากมาย เป็น เป็นความรู้สึกที่คุณใช้เซนส์นะคะ เป็นเซนส์สัญชาตญาณของคุณตัวของคุณ freedom ความเป็นอิสระ ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ผูกมัดชัดเจนอะไร ความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้มี commitment อะไรเลยนะคะ นี่มีเกณฑ์ที่จะเป็นคู่ทางจิตวิญญาณได้ The High Priestess นี่เป็นเรื่องของ intuition นะ คุณมองเห็นเขาอ่ะ คุณมองเห็นตัวตนในกระจกของเขาเนี่ย ในขณะที่เขายังมองไม่เห็นตัวเองด้วยซ้ำ ชาวธาตุลม นี่ภารกิจคุณแล้วเนี่ยนะคะ จะอ่านไพ่ไปในทางจิตวิญญาณเลย ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย Narcissist มาเจอกับ High Priestess เนี่ย คุณดูสิ จริงๆแล้วกระดูกคนละเบอร์เลยนะ เหมือนกับแมวน้อยที่คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าป่านะคะ แต่มาเจอกับพลานนะคะ พลานล่าสัตว์ แต่กลับคิดว่าเป็นเหยื่ออันโอชะ ที่ไหนได้นะคะ ที่ไหนได้นะ กลายเป็นว่าพลังงานของคุณเนี่ย สูงส่งนะคะ แล้วคุณมองเห็นเขา เห็นตัวตนที่ภายในของเขาเนี่ย คุณเปิดใจของเขาได้ คุณทะลุเข้าไปเลยอะ กลางใจเลยนะคะ คอมมิตเมนต์ไม่มีก็จริง อยู่ห่างไกลกันก็จริง freedom ความเป็นอิสระ แล้วพลังงานแบบนี้ล่ะค่ะ พลังงานที่ไม่ผูกมัดอะไร แต่หัวจิตหัวใจกับพันเกลียวกัน คือความรู้สึกที่ลึกซึ้ง ความรู้สึกที่ลึกซึ้งเขาก็สัมผัสได้ด้วยนะ ว่าคุณทำไมเข้าใจเขาดีๆ คุณกลับเปิดใจของเขาได้ คนคนนี้เนี่ยนะคะ นะ จะเรียกว่าเป็นพลังงานของคนที่ไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าจะมีใครเข้าอกเข้าใจเขาได้แบบนี้ โดยที่ไม่ต้องควบคุมไม่ต้องบงการอะไร ให้อิสระกันและกัน King of Swords พลังงานของคนเท่ๆนะคะ เขาเป็นคนหน้าตาดีนะ เป็นคนเท่ๆนะคะ มีพลังงานเป็นพ่อม่ายได้ด้วยนะ King of Swords เนี่ย เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ King of Swords มั่นใจดีมากนะคะ แต่มารวมกับพลังงาน Narcissist เนี่ย เป็นภัยความมั่น เขามั่นใจนั่นแหละถูกแล้ว แต่บางครั้งบางทีมั่นเกินไปค่ะ มั่นหน้าเกินเหตุเกินไปหน่อยนะคะ แล้วด้วยพลังงานของเขาเนี่ย ไม่ง้อใคร เป็นคนที่เย็นชา หัวใจเนี่ยเหมือนกับถูกฟรีซเอาไว้อะเหมือนน้ำแข็งเลยค่ะ พลังงานของเขาอะ The Star หน้าตาดี โดดเด่น มีชื่อเสียงนะคะ คุณทั้งคู่เลย มองว่าคุณทั้งคู่เลย เป็นคนที่รักอิสระนะ แล้วก็เป็นคนที่หน้าตาดี มีเสน่ห์โดดเด่น เป็นคนเท่ โอ้ perfect match ชาวธาตุลม คุณกำลังดิวอยู่กับคนที่เขามี potential มีศักยภาพที่เท่าเทียมกันกับคุณนะ แต่พลังงานเขาเป็น narcissist ไงนะคะ ด้วยความที่เขามั่นใจในตัวเองมากๆ แล้วพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ลึกลับ โอ้โห แรงดึงดูดมหาศาลเลยค่ะ Three of Pentacles การวางรากฐาน การเตรียมตัวสร้างครอบครัว หรือการพูดคุยถึงความสัมพันธ์ในอนาคตกำลังจะพัฒนาไป Nine of Pentacles นี่ไงคะ พลังงานของชาวธาตุลมเนี่ย จริงๆแล้วก็ยังถือสถานะโสดอยู่นะ สถานะโสดแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ complicate ก็ได้ แบบซับซ้อนนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณอะนะ ถึงจะซับซ้อนถึงจะเลือนลางก็จริงเถอะ แต่กลับกลายเป็นคนที่สามารถเข้าอกเข้าใจกัน แล้วพลังงาน King of Swords เนี่ย คนคนนี้เนี่ยเวลารักใครแล้วชัดเจนนะคะ เขาไม่ได้เหลาะแหละนะ ถึงเขาจะเป็นพลังงานคนที่เอาแต่ใจตัวเอง ถึงจะมั่นใจในตัวเองมากเกินไปหน่อย บางครั้งบางทีสูงพุ่งทะลุเลย แต่เขาก็มีดีของเขา ก็เป็นไปแบบนั้นน่ะนะ พลังงานของคุณนั้นโสดค่ะ โสดมีคนในใจ มีคนดื้อๆอยู่ในใจของคุณ Queen of Wands ในตอนนี้เนี่ยกลายเป็นพลังงานชาวธาตุลม คุณไม่ได้ไปโฟกัสที่ความรักสักเท่าไหร่นัก ตอนนี้คุณจริงจังอยู่กับเรื่องการทำงานนะคะ โฟกัสอยู่กับเรื่องการงาน การสร้างเนื้อสร้างตัว คุณมีเพียบพร้อม คุณมีทุกอย่าง คุณมีครบทุกอย่างเลย เป็นความสัมพันธ์ที่ปล่อยให้กันและกันเป็นอิสระ แล้วเฝ้ามองกันอยู่ห่างๆ พลังงานชาวธาตุลมโฟกัสในเรื่องของตัวเองเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะบางทีพลังงาน narcissist เนี่ย ถ้าเราไปจดจ่อกับเขามากๆเนี่ยนะคะ พลังงานนั้นน่ะจะเป็นพลังงานที่วิ่งหนีเลย runner เลยนะคะ ถึงจะมีหัวใจที่ผูกพันกันก็เถอะ แต่พลังงานของเขาเนี่ยจะไม่ชอบให้ใครมาผูกมัดหรือบังคับบงการเขาอะเนี่ย พลังงานเขาเป็นอิสระ Seven of Wands ความพยายาม ความพยายาม พยายามที่จะเข้าอกเข้าใจหรือพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ไว้หรือพยายามที่จะเข้าใจเขา เข้าใจ เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น แล้วก็ค่อยๆแก้ปมไปทีละเล็กทีละน้อย The Empress คุณเป็นที่รัก จริงๆแล้วต่อให้คุณไม่ได้พยายามอะไรสักอย่างเลย คุณเป็นที่รักแล้วเนี่ย นะคะ สิ่งที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่คุณทำให้เขาเห็นนะ สิ่งที่คุณพยายามจะเปิดใจเขา พยายามจะเข้าใจเขา พยายามจะเข้าไปเยียวยาเขา The Star พลังงานการเยียวยานะคะ เนี่ย ทำให้คนคนนี้เนี่ย เข้าใจถึงความรักที่แท้จริงที่คุณมี The Empress ราชินีของราชินีทั้งปวง คนที่พร้อมจะเป็นที่รัก แล้วคุณเป็นสุดที่รัก พลังงานของคุณเป็นพลังงานของ healer ค่ะ ชาวธาตุลม คุณเป็น healer นะ คุณมาเพื่อเปลี่ยน คนคนนี้เนี่ย พลังงานนี้นะคะ เขากำลังจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้น ความพยายามของคุณไม่สูญเปล่า คุณสมหวังแน่นอน แล้วคุณเป็นที่รักแล้วด้วย The Sun เห็นไหมคะว่าสมหวัง The Sun พลังงานความรักชาวธาตุลมในเดือนพฤศจิกายนนี้ เชื่อเลยค่ะว่าที่ผ่านมานั้น คุณต้องอดทนมากับคนคนนี้เนี่ยมาสักระยะหนึ่งละมากมายเลยนะคะ อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่าง เขาเป็นคนที่ควบคุมยาก เขาเป็นคนที่เย็นชานะคะ เป็นคนที่จริงๆแล้วโหยหาความรักแต่อาจจะไม่ได้แสดงออกมามากมายเท่าไหร่ แต่ด้วยความใจดีของคุณ ความมั่นใจในตัวเองของคุณ คุณไม่ได้ไปตามคุกเข่าอ้อนวอนเขา แต่คุณใช้ความรักที่คุณมีจากจิตวิญญาณน่ะ คุณใช้ใจแลกใจกับเขาอะค่ะ นะ โดยที่คุณครองความโสดเอาไว้ ไม่ได้ให้ความสัมพันธ์กับใคร คุณไม่ได้ไปบังคับควบคุมเขา และคุณก็ใช้ความรักที่คุณมีหล่อเลี้ยงเขาไปในแต่ละวัน แล้วไม่ได้กดดันว่าจะต้องเป็นอะไรกัน เป็นอะไรกัน นี่แหละค่ะ ทำให้พลังงานของเขารู้สึกสบายใจ เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้ไปจำกัดจำเขียดเสรีภาพเขา คุณมีแต่ความรักที่บริสุทธิ์ คุณเป็นพลังงานการเยียวยา คุณทำให้เขามองเห็นอนาคตในแววตาของคุณ มองเห็นอนาคตจากคำพูดการสื่อสารของคุณ คุณเอาเวลาไปโฟกัสกับงานในขณะที่ปล่อยเขาไว้บ้างเป็นบางครั้ง ปล่อยให้เขาอยู่ alone บ้าง เหงาบ้างในบางทีก็ปล่อยไป เพื่อให้คนคนนี้เนี่ยได้ทบทวนถามตัวเองว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยเขาจะเป็นไปในทิศทางไหนต่อ ในแบบนี้นะคะ ในกรณีนี้เนี่ย ด้วยความที่คุณเป็นลักษณะเช่นนี้ ทำให้คุณกลายเป็นที่รักค่ะ คุณเป็นที่รักของเขาเลย The Empress คนคนนี้เขา ไขว่คว้าหาพลังงานแบบนี้นะ เพราะ The Empress เนี่ยไม่มีใครมาเทียบ ไม่มีใครมาแทนได้เลย และ The Sun คุณเป็นความสุขของเขา คุณทำให้พลังงาน Narcissist เนี่ยค่ะ มองเห็นแสงตะวันที่เฉิดฉาย ทำให้เขาเนี่ยที่กลายเป็นผีเสื้อตัวนี้เนี่ย จากดักแด้กลายเป็นผีเสื้อพร้อม โผบิน คุณเปิดใจเขาได้ คุณทำให้พลังงาน Narcissist คนนี้นะคะ กลายเป็น The Sun เป็นเขาในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เขาเติบโตจากความรักของคุณ เติบโตจากพลังงานความเข้าอกเข้าใจของคุณ เติบโตจากการที่คุณนั้นเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขา The Empress น่ะนะ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจ เป็นคนที่จริงจังในเส้นทางของตัวเองนะคะ คุณมีขอบเขตของตัวเอง ถึงคุณจะใจดีกับเขา แต่คุณก็ไม่ได้เขามาลุกล้ำหรือว่าล้ำเส้นคุณได้นะคะ อีกทั้งคุณยังเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคงนะ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลย The Empress เนี่ย เป็นที่รักแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่แต่ละใบอยากจะบอกอะไร The High Priestess อยากบอกอะไรกับชาวธาตุลม ความรักในเดือนพฤศจิกายนค่ะ Five of Pentacles มีในเรื่องของการเงิน ปัญหาการเงิน การเงินติดขัด คนที่มีปัญหาการเงินหรือมีวิกฤตต่างๆ การเงินถูก ถูกดองเอาไว้ เนี่ย High Priestess เลือนลางมองไม่เห็น หรือคนที่ทำงานอะไรแบบเทาๆก็ได้นะคะ ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ อย่างนั้นน่ะ นะ Justice คนที่รอในเรื่องของเอกสาร คนที่มีในเรื่องของสัญญานะ ต่างๆ หรือเขาอาจจะถูกหลอกถูกโกง หรือมีการไปเซ็นสัญญาที่ทำให้การเงินต้องติดขัดอยู่ในจุดที่เลือนลางอะ ชีวิตอยู่ใน อยู่ในความลำบาก เหมือนดูช่วงดวงตกนะคะ โอเค Justice ไพ่ของชาวตุลนะ The Star ไพ่ของชาวกุมค่ะ ในตอนนี้เนี่ย ความรักของคุณเนี่ย คนรักเขากำลังตกอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่จะต้องฟันฝ่าเอาชนะในเรื่องของอุปสรรคด้านการเงินนะคะ แล้วก็ได้มารักกับคุณในช่วงที่ชีวิตนั้นเคว้งคว้างหาทางออกไม่เจอ คุณเหมือน คุณเป็นเหมือนกับเนี่ยดวงตะวันของเขาอะเป็นเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ เป็นความรักที่เหมือนจะมีบททดสอบอีกแล้วนะนี่นะ เป็นบททดสอบของความรักชาวธาตุลมนะคะ Freedom อยากบอกอะไร Freedom มาสองใบเลย Devil และ Page of Pentacles ความรักที่คุณคอยเติมให้เขาทีละนิดทีละนิดทีละหน่อย ความรักที่ค่อยก่อตัวขึ้น เป็นพลังงานที่ทำให้คนคนนี้ไม่สามารถขาดคุณได้ เพราะคุณไม่ใช่ love bombing คุณไม่ใช่ให้ไปเต็มสูบเลย แล้วก็ค่อยๆทวงคืนไม่ใช่ แต่คุณค่อยๆให้ความรักเข้าไปทีละนิดทีละนิดเนี่ยค่ะ เด็กถือเหรียญ แต่สม่ำเสมอ เป็นพลังงานของความผูกมัดยึดติดผูกติดกลายเป็นว่าคนรักของคุณเนี่ยติดคุณแล้วนะคะ Temperance การเปลี่ยนแปลงตัวตน การเปลี่ยนแปลงตัวเอง การโยกย้ายสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนไป การปรับสมดุล คุณดูนะคะ ความรักที่เขามีต่อคุณเนี่ย จะทำให้พลังงาน The Devil ของเขาเนี่ย Narcissist คนนี้เนี่ย เปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นรักที่จะทำให้คนคนหนึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นได้ เป็นเขาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมนะ มาดูกันนะคะ King of Swords อยากบอกอะไร คนที่เย็นชา คนที่นิ่งๆที่แท้แล้วในใจนั้นอ่อนแอค่ะ ในใจนั้นกระเตาะกระแตะเลยนะคะ เหมือนเด็กน้อย ลักษณะภายนอกนี่มั่นใจในตัวเองมากๆ แต่ภายในนั้นโหยหาความรักค่ะ เด็กถือดาบ Chariot ไพ่ชาวกรกฎอยากเดินทางมาหาคุณ อยากมาหา อยากมาแบบไม่ไม่อยากบอกคุณด้วยซ้ำว่าจะมาอยากเซอร์ไพรส์คุณนะคะ มีเรื่องที่เขาจะเซอร์ไพรส์คุณคือการเดินทาง Chariot มากับ Seven of Swords แน่นอน มีเกณฑ์ว่าในเดือนนี้นะคะ หรือหลังจากนี้ไปอีก สามสิบ วันก็ได้นะเนี่ยหรือ เจ็ด เลข เจ็ด ก็ได้นะคะ เจ็ด สัปดาห์ เจ็ด วัน คุณจะได้เจอกับเขา หรือเป็นในช่วงระยะนี้แหละ ใกล้ๆนี้แหละค่ะ นะ เพราะว่าสถานการณ์ Chariot การเดินทางและ Seven of Swords นี่คือการเซอร์ไพรส์นะ แล้วมาแบบจริงจังเด็กถือดาบนี่คือคนที่มุ่งมั่นตั้งใจมี passion จะทำให้สำเร็จนะคะ สมหวังนะ เพราะว่าไพ่ The Star มาต่อเลยนะคะ คุณกำลังรอคอยเนี่ย คนคนนี้นะ The Star อยากบอกอะไรค่ะ The Star Emperor อ่ะ เป็นคู่กัน ชาวต่างชาติ คนทางไกล ชาวลัคนาราศีเมษ คุณกับเขาเป็นคู่กัน ชาวธาตุลม คนรักที่คุณกำลังดิวอยู่ด้วยเนี่ย narcissist เนี่ย คนที่เห็นแก่ตัวเอาแต่ใจเด็กดื้อของคุณคนนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยคะ พลังงาน Devil กลายเป็น Emperor กลายเป็น The Sun ความรักของคุณสุดแสนจะประเสริฐเลิศเลอ รักของคุณเนี่ย รักของ The Empress เนี่ยนะคะ นี่เห็นไหม เปลี่ยนจาก Devil เป็น Hierophant น่ะ ดูสิคะ ไพ่ของชาวพฤษภ เหมือนกับ เหมือนกับคนที่เป็น เป็นกบน้อย แล้วพอได้รักแท้จุมพิตรักแท้จากคุณไปกลายร่างเป็นพระราชาแล้วนี่ พระสังฆราชค่ะ มาแล้ว คู่กับ High Priestess ที่เป็นตัวตนของคุณ และนี่ Twin Flame แล้วนะ นี่คู่ทางจิตวิญญาณนะคะ เป็น Higher Power เป็น Soul Connection พลังงานความรักสามารถเปลี่ยนได้จริงๆค่ะ เป็น power of love คุณเปลี่ยนคนคนหนึ่งเนี่ยที่เป็น narcissist เป็นคนที่ไม่ไม่เอาใครไม่สนใครไม่สนโลก กลับกลายเป็นเข้าสู่เส้นทาง คุณพาเขาเข้าเส้นทาง คนคนนี้เป็นคนฉลาดคนเก่ง เรียนหนังสือเก่ง เป็นคนที่มีวุฒิภาวะในตัวเองสูงเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำเป็น leadership นะคะ คุณเป็นครูของเขา ถ้าเขาเคยบอกคุณนะว่าคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างหนึ่งที่เขาจะต้องพูดเลยว่าคุณคือคนที่เข้ามาสอนเขา คุณคือคนที่เข้ามาเปลี่ยนเขาให้เป็นอีกคนตั้งแต่เขารู้จักกับคุณมาชีวิตเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เขาขอบคุณค่ะ เขาขอบคุณที่คุณเกิดมาบนโลกใบนี้ ขอบคุณที่คุณเข้ามาในชีวิตของเขา สามเหรียญอยากบอกอะไร การเตรียมตัว รอคอย เขารอคอยคุณมานาน เขาอาจจะโสดมานานแล้วนะ สามปีนะคะ โสดมานานอะแล้วอยากมีครอบครัว อยากมีคนรักแบบเนี้ย หาแบบนี้มานานแล้ว รอคอยมานาน สิ้นสุดการรอคอยแล้ว Tower มาเลยค่ะ แล้วมาติดกันด้วยนะ ไพ่ที่เราเปิดมาตั้งแต่แรกนะคะ เป็นไปได้ยังไง พอสับไพ่หลายครั้งกว่าจะออกมาแล้วไพ่ติดกันเลย สิ้นสุดแล้วการรอคอย สิ้นสุดแล้วเนี่ยพลังงาน Hanged Man เนี่ยผีน้อยห้อยหัวเนี่ยนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ ไม่เหลือคราบแล้วนะ คนแปลกๆแบบนี้เนี่ยนะ The Hanged Man เนี่ยคือคนที่ไม่เหมือนใคร ไม่ชอบให้ใครมาบังคับควบคุมบงการ เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบตามใจฉัน สิ้นสุดแล้วค่ะ คนคนนี้ในตอนนี้คิดในเรื่องของการสร้างครอบครัวนะ อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณแล้วนะคะ เรามาดูกันว่า ขอดูบทสรุปกันสักหน่อยนะคะ ยังไงเป็นที่รักแล้วล่ะ พลังงานของคุณคุณเป็นที่รักแน่นอน เรามาดูเจ็ดไม้เท้าค่ะ ความพยายาม ความพยายามอะไร เขากำลังทำอะไรในตอนนี้ สี่เหรียญหวงแหน ต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ เราก็หวงแหนคุณมากๆ ไม่อยากให้คุณหายไป ไม่อยากให้คุณหลุดมือไป ไม่อยากจะสูญเสียคุณไป Queen of Swords ก็เป็นคู่กันกับ King of Swords อีกนั่น เห็นไหม พลังงานคุณเป็นคู่กันจริงๆ คนนี้แหละค่ะ ความสัมพันธ์นี้แหละที่คุณกำลังดิวอยู่ด้วยเนี่ยแหละ ไม่ว่าระยะเวลานานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ คนที่อยู่ในกระแสของคุณในตอนนี้แหละชาวธาตุลม เขาเป็นคู่แท้ของคุณเลยนะคะ เป็นคู่แท้ เป็น soul connection เป็น soulmate เลยเนี่ย คู่กันชัดเจนแล้ว ยังไงต้องเป็นคุณหวงแหนคุณมากๆ หลังจากนี้เขาจะทำงานอย่างหนักเลยค่ะ ทำงานในความสัมพันธ์นะ หลังจากที่เขาอาจจะปล่อยให้คุณนั้น take action มาเยอะเลยนะคะ กว่าที่จะขัดเกลาแล้วก็เทาะเปลือกเขาออกมาได้เนี่ย คุณเจอแล้วนะพลังงานเพชรในตมนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ The Sun ค่ะ จะเป็นเช่นไรอ๋อ The Sun จริงๆเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับอยู่แล้วนะ แล้ว High Priestess เนี่ยนะคะ กับ Hierophant ก็ยังไงชัดเจนแน่นอนความรักความสัมพันธ์เนี้ย Justice เนี่ย คุณถูกกำหนดมาแล้วให้คู่กันอะคุณถูกกำหนดมาเนี่ยจากโชคชะตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่ะ แล้วนี่ไงจบไหม มีอะไรจะดีไปกว่านี้อีกไหม The Sun แล้วมาด้วยไพ่สี่ไม้เท้า การแต่งงานนะคะ การแต่งงานการลงเอย การครองคู่กันและนี่ไพ่ Twin Flame ใช่เลยหนึ่ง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 ดูดูสินะคะ ดูเลยนะคะ คือตอนนี้รู้สึกยินดีมากๆกับชาวธาตุลม มีเกณฑ์มากเลย คุณทั้งคู่จะได้พูดคุยถึงเรื่องการแต่งงานในอนาคตกัน Judgment ตื่นรู้แล้ว คุณปลุกพลังงานเขาขึ้นมา คุณปลุกอีกครึ่งนึงของจิตวิญญาณของคุณขึ้นมานะคะ ดึงเขาขึ้นมาจากหลุมดำ คนคนนี้ตาสว่างตื่นเต็มตาแล้ว ไม่มีอีกแล้วนะคะ คนเดิมๆ ไม่มีตัวตนเดิมที่เป็น The Devil คนที่จับต้องอะไรไม่ได้ คนที่ไม่ไม่สนใจความรู้สึกคนอื่นนะ เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล ไม่มีอีกแล้ว เดี๋ยวคุณจะได้เจอเขาในเวอร์ชั่นใหม่ คุณจะงงไปเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาคนนี้นะ ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นตัวเขานั่นแหละ ที่ไม่เคยมีใครมองเห็น แล้วไม่เคยมีใครที่จะรู้ได้ ไม่เคยมีใครจะไปสัมผัสเขาได้แบบนั้น มีแค่คุณค่ะ พลังงานคุณเท่านั้น แค่คุณคนเดียวนะคะ ปลายทาง The Sun สี่ไม้เท้า Judgment รับรองว่าความรักนี้โลกรู้แน่นอน ได้ป่าวประกาศแน่ๆนะคะ ความรักชาวธาตุลมดีมากเลย หลังจากนี้ไปนะ จะเป็นความรักที่ดีมากเลยค่ะ หลังจากนี้ความรักชาวธาตุลมเป็นเช่นไรในเดือนพฤศจิกายน ชึบ charisma ผู้ที่มีเสน่ห์และ adventure เตรียมตัวออกผจญภัยค่ะ แสวงหาการผจญภัยร่วมกัน ร่วมสร้างความตื่นเต้นไปกับการเดินทางและคุณจะสวยขึ้นชาวธาตุลม คุณจะมีเสน่ห์มากขึ้น พลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่มีแรงดึงดูดในตัวคนรักสูงมากเลยนะ แล้วเขาหลงไหลหลงเสน่ห์คุณมากเลยนะคะเนี่ย ไพ่ The Devil อะจริงๆแล้วเนี่ยออกมากับเด็กถือเหรียญนั่นแปลว่าตั้งแต่ที่เขาตกหลุมรักคุณอะคนคนนี้เหมือนกับมีพลังงานของคนที่ เหมือนกับคนที่ถูกปลุกให้ตื่นจากจากการหลับไหลนะคะจิตวิญญาณที่เขาเหมือนเหมือนปลุกใจเสือป่า เหมือนเสือตื่นขึ้นมาแบบนั้นนะคะนะ ความรักของคุณนะปลุกพลังงานความพิศวาสความปรารถนาในตัวเขาขึ้นมาเนี่ยค่ะ charisma และ Witch คนที่คุณปรารถนากำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะได้สมหวัง เป็นคนที่คุณเคยไปขอพรมา ได้สำรับประตูที่ปิดลงนะคะ เตรียมตัวออกเดินทาง หากคุณมีในเรื่องราวของ The Ex นะเนี่ย คนรักเก่าแฟนเก่านะคะ ก็เป็นไปได้ด้วยนะ ว่าคนเก่าๆนั้นน่ะนะคะ หนึ่งเลยอาจจะเป็นคนเก่าที่จบไปแล้วก็คือจบไปเลย หรือ อาจจะเป็นคนที่เคยจบกันไปแล้วก็ได้นะ มีมีแทรกเข้ามาด้วยนะคะเนี่ย The Ex กับกับ Closer เนี่ยนะคะ ประตูที่ปิดไปกับคนรักเก่าเนี่ยนะคะ อืม หรือเป็นพลังงานที่กำลังจะเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลง ให้คุณลืมความรักเก่าๆไป ลืมตัวตนเก่าๆ ลืมคนเก่าๆไปค่ะ เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว Together ค่ะ จากนี้ ด้วยกันตลอดไป ค้นพบความสุขที่เรียบง่ายแค่มีกันและกันนะคะ ดีมากๆเลยพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ถ้าเป็นไปในกรณีนี้นะ มองว่ายังไงก็แล้วแต่คุณได้คอมมิชเมนต์แน่นอน แล้วคุณเปลี่ยนเขาได้ พลังงานที่น่ารักใจดีของคุณเนี่ย พลังงาน The Empress คนที่เป็นคู่กันแท้แท้แท้เลยเนี่ยนะคะ รับประกันได้เลยว่าใช่ ใช่แล้วก็ชัวร์มากๆนะคะ คลิปนี้ดีนะคะ ชาวธาตุลม หลังจากนี้ไปความรักคุณจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ก็ขออวยพรให้คุณสมหวังกับคนที่คุณรอคอย ขอให้คุณสมหวังกับสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ แล้วเรามาอัปเดตกันใหม่ในโอกาสหน้าสถานการณ์ต่อไปจะเป็นเช่นไรชาวธาตุลมนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็คลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ วันนี้จบคำทำนายแล้ว สวัสดีค่ะ